ท็อตแนมฮอสเปอร์แพ้ยับถึงกับคืนเงินค่าตั๋วให้กับแฟนบอล นี่เป็นครั้งแรกที่เกิดขึ้นในวงการฟุตบอลหรือเปล่า วันนี้พีชชงพีชชี่มีคำตอบค่ะ หลังเกมที่ท็อตแนมฮอสเปอร์แพ้ให้กับนิวคาสเซิลหมดรูป 1-6 เมื่อศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ มีผลพวงตามมามากมายจากเกมนัดนั้นค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการปลดสเตลนี่ออกจากการทำหน้าที่กุนซือรักษาการ แล้วก็แต่งตั้งไรอันเมสันขึ้นมานะคะ และการแถลงการของสโมสรค่ะที่บอกว่านักเตะของท็อตแนมเนี่ยเขาอยากจะรับผิดชอบผลงานที่ย่ำแย่ของตัวเองกับแฟนบอลที่เข้าไปชมเข้าไปเชียร์ในเซนต์เจมส์ปาร์คสนามเหย้าของนิวคาสเซิลวันนั้นทั้งหมด 3,209 ใบ เขาบอกว่าเขาจะเป็นคนจ่ายค่าบัตรเข้าชมเกมการแข่งขันให้เอง ง่ายๆก็คือคืนเงินให้กับแฟนบอลนั่นแหละ กลายเป็นประเด็นถกเถียงกันเหมือนกันค่ะ เข้าใจได้แหละว่าอยากจะรับผิดชอบ แต่ก็มีแฟนบอลหลายคนหลายกลุ่มที่เขาบอกว่าค่าบัตรเข้าชมเกมการแข่งขันมันไม่ได้เท่าไหร่ แต่ความเสียอกเสียใจที่เข้าไป 21 นาที โดนไปถึง 5 ลูกอะไรแบบนี้นะคะ แต่ว่าเรื่องราวการคืนเงินให้กับแฟนบอลเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นครั้งนี้เป็นครั้งแรก อย่างเช่นสโมสรลาซิโอค่ะในฤดูกาลนี้แหละค่ะ กับการแข่งขันฟุตบอลยูโรปาลีกรอบแบ่งกลุ่มนะคะเขาอยู่ในกลุ่ม F ค่ะ และมีโปรแกรมจะต้องออกไปเยือนมิดทิลแลนด์นะคะทีมในเดนมาร์กแล้วซึ่งลาซิโอค่ะแพ้ให้กับทีมจากเดนมาร์กไป1-5นะคะหลังจากจบเกมการแข่งขันค่ะสโมสรนะคะเขาก็เลยออกมารับผิดชอบด้วยการบอกว่าจะคืนเงินค่าบัตรเข้าชมเกมการแข่งขันให้กับแฟนบอลลาซิโอที่เดินทางไปชมไปเชียร์ถึงเดนมาร์กทั้งหมด 255 คน หรืออีกหนึ่งเหตุการณ์ค่ะในการแข่งขันฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนัดชิงชนะเลิศฤดูกาล 2021-2022 ที่ลิเวอร์พูลเขาเจอกับชุดขาวเรอัลมาดริดที่สตาดเดอฟรองซ์นะคะเกมนัดนั้นน่ะมันไม่ได้มีผลงานที่ย่ำแย่ของทีมทั้ง2ทีมแม้ว่าจะเป็นมาดริดที่ชนะไปได้ 1-0 แต่มันมีความวุ่นวายเกิดขึ้นหน้าสนามนะคะก็ทำให้แฟนบอลลิเวอร์พูลบางส่วนเนี่ยกว่าจะได้เข้าไปชมเกมการแข่งขันในสนามก็เล่นปาไปจะจบเกมแล้วหรือบางคนอุตส่าห์เดินทางไปถึงฝรั่งเศสแต่ว่าไม่ได้เข้าไปชมเข้าไปเชียร์เลยเพราะว่าบัตรที่ซื้อที่คิดว่าเป็นบัตรจริงกลายเป็นบัตรผีซะแบบนั้นก็เป็นการบริหารจัดการที่ไม่ดีของยูฟ่าสุดท้ายยูฟ่าก็เลยออกมาประกาศว่าจะคืนเงินให้กับแฟนบอลลิเวอร์พูลนะคะที่ได้บัตรเข้าไปชมไปเชียร์ในเกมนั้นๆทั้งหมด 19,618 ที่นั่งส่วนทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้นะคะก็เคยออกมาประกาศว่าจะคืนเงินค่าบัตรให้กับแฟนบอลเหมือนกันแต่การคืนตอนนั้นเนี่ยมันเกิดขึ้นในฤดูกาล 2019-2020 ที่มีโควิด -19 ระบาดนี่แหละก็คือมันไม่สามารถแข่งเกมฟุตบอลที่มีแฟนบอลเข้าไปชมในสนามได้เรือใบสีฟ้าเขาก็เลยอ่ะงั้นเดี๋ยวคืนเงินให้แล้วกันสุดท้ายแล้วนะคะไม่ว่าจะผลงานไม่ดีหรือเกิดเหตุขัดข้องอะไรไม่มีแฟนบอลคนไหนอยากได้บัตรเข้าชมเกมการแข่งขันคืนหรอกอยากจะไปชมไปเชียร์ทีมรักชนะเหมือนกันหมดแหละเนอะท้ายที่สุดต้องขอขอบคุณรถยนต์ Suzuki Swift GL Next สนุกเต็มขั้นเร้าใจเกินพิกัดค่ะ